มึงร้องไห้แค่อะไรวะ
นี่ใส่โหดจังวะ
แล้วกูมาสองคนเลยไง
นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมา reaction
สายรหัสสัตว์โลกนั่นเองนะคะซึ่งเป็น teaser ประกอบไปด้วยซีรีส์ทั้งหมด สี่ เรื่องซึ่งแต่เรื่องก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันนะคะก็มาดูกันว่าแต่เรื่องมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคะคุณเจน
ใช่ ใช่ เรื่องแรกนะคะ ฉลามไม่กินเนื้อค่ะ เรื่องที่สองหมีอย่ามาดุค่ะ
เรื่องที่สามนะคะ เสือจะกินคิทแคท
ใช่
แค่ชื่อเรื่องก็เปรี้ยว
ใช่
แล้วก็
เปรี้ยวยังไงวะคิทแคท
คือชื่อเรื่องมันแบบเอ้ยอะไรอยากมากินอะไรยายเรื่องที่สี่ก็คือไดโนซอรักนั่นเองค่ะ
อ๋อโอเค
ตอนแรกบอกไดโนซอรัสมันจะเป็นเป็นสายพันธุ์ของ
อ่า
ไอ้นี่อะไดโนเสาร์แต่ว่านี่ก็คือไดโนซอรัสหัวใจอะไรอย่างงี้โอเค
จ้ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าสี่เรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านสักเรื่องกับสำหรับคนที่อ่านทุกๆเรื่องแล้ว เพราะดิฉันไม่รู้ว่าเขาจะมาทำเป็นซีรีส์เออแต่ว่ามันก็คือแบบเข้าไปในร้านหนังสือแล้วรู้สึกว่าแบบมันน่าอ่าน
อ่า
เออตอนที่เข้าไปเห็นคำว่าคำว่าเสืออยากกินคิทแคทกูเลยแบบเออชื่อเรื่องอะไรวะแปลกประหลาดดีอะไรเงี้ยโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าใน
อืม
teaser เรื่องนี้จะเป็นยังไงกันบ้างไปค่ะ คุณรู้เลยเล่าอะไร
มึงรู้ไหม
เล่าเกาหลี
มหาลัยเนี่ย
อันนี้สุดยอด
มีตำนาน
ตำนานอะไรอะพี่
ตำนาน
คณะของเรา
ทำไมต้องทำเสียงเข้ม
มันมีเรื่องเล่าของสายรหัส สืบเชื้อสายเป็นชื่อของสัตว์ ตกทอดเป็นทายาทยิ่งกว่าการขายราคา
เรื่องบังเอิญในเรื่องบังเอิญ
สู่รุ่น
มึงเป็นใคร
แซมมี่ไหวปะ
หยุดสั่นได้แล้วมึงเมา ไม่ใช่ร่างทรง และแหกตาดูด้วยมึงนั่งอยู่ตรงนี้
เอาแซมมี่ไปนอนก่อน
มึงอยากรู้ไหม
น่ารัก
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ไดโนเสาร์ฉลาม
โซจูหนึ่ง
เรื่องแรก
เหมือนมีคนจับขวดแสดงตัวเองตอนแรกกู
โทรศัพท์แตกแล้วมั้ง
ใช่
ขอโทรศัพท์คืนด้วยครับ
ไม่ก็เป็นแค่ฟิล์ม
วันนี้โทรศัพท์กูแอบเห็นเฟซมึงอะเดี๋ยวทักไปคุยเรื่องค่าเสียหายแล้วกันนะ
เวอร์ปะ
แต่ก่อนหน้าที่จะมาเจอกันอะไอคนเสื้อขาวนี่เจ็บอะไรมาเยอะนะ
ชอบว่ะชอบว่ะ
โอ๊ยอยากกูชอบมาก แบบอยู่ดีก็ชอบมันไดโนไดโน
จริงเป็นจริงเหรอวะชอบจริงอยากจีบ
นี่ชอบเราจริงเหรอ
แต่กวนตีนไปหน่อยอย่างเงี้ยแหละ
นั่นดิ
คนที่นี่น่ารักจังเลยครับ
อย่ามาชมคนอื่นต่อหน้ากูกูไม่ชอบ
ถึงผมว่าชอบพี่มากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมชอบพี่ขนาดนั้นนะครับ
นั่นแหละมึงมันเป็น keyword
ชอบกูแล้วสินะ
ทำไมใจเราวิววิวหรือว่าเราจะเปิดใจให้กับคนนี้ดีนะ
ก็พี่ไดโน
วันนี้พวกเพื่อนกูชวนไปกินเหล้าอ่ะ
ตายค่ะ
พี่ไดโน
พี่ดูสิ นมข้นมันไหลลงเสื้อผมหมดแล้วอะ
เอ้าแล้วมันไม่เช็ดอ่ะ
ฮัลโหลพวกมึง
กูไม่ไปแล้ว
กูไม่ไปแล้วนะ
เฮียกูว่าแล้ว
มือเข้ามาแล้ว
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เข้ามาแรงมาก
เข้ามาชอบ
เขินนะมึง
เหมือนตัวแทนหมู่บ้านเลยอ่ะ
โอ้ยก็คือแล้ว
มึงว่าเรื่องเนี้ยสิบแปดบวกแล้วใช่ไหม
ใช่
มึงต้องเจออีกเรื่อง
ไข่ฉลามเหรอ
เรื่องสอง
กู
โอ้ย
ฉลาม
โคตร เอ็น ซี แบบ
แบบหนึ่งกูดูก่อนมึงอย่าโอ้โหแค่เปิดตัว
โทษนะครับ มาคนเดียวเหรอครับ ขอชวนหน่อยได้ไหม
เห็นว่ากูมาสองคนหรือไง
ชื่ออะไรอ่ะ ฉลาม
อุ้ย
ไว้ตายแล้วเหนือคุณเลยเราแมวน้ำเห็นเขาว่าฉลามชอบกินแมวน้ำจริงหรือเปล่าไม่ชอบกินเนื้ออยากกินนมกล้วย
แต่ถือขวด
ซื้อหน่อยดิ
ยาวปุกซิกโคตรโหดเลยอ่ะแม่งเป็นเด็กที่โหดมากอ่ะ
นมกล้วยของฉลามอ่ะลองชิมดูดิ
คือ
อึ้งและทึ่งอ่ะ
สุดคือฉันก็ได้
ฉลามเป็นคนแบบไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่อ่ะเออมันก็เลยแบบว่า
แต่กูรู้สึกว่าโอ้โห
ใช่
แมวน้ำกู
เอ็น ซี แบบเด็กฉลามไม่กินเนื้อ
ฉลาม
แต่แต่ตลกนะเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเฮ้ยกูขำอ่ะ
ที่มึง spoil อ่ะ
หิว
เปล่าหิว
ผมเป็นเจ้าพ่อของลูก
อืมนั่นอ่ะ
ฉลามเราทำไข่
เฮียทำไมไม่ใส่เสื้อมาให้เรียบร้อยวะ
ฉลาม
ไม่ใช่ไข่ฉลามเนาะ
แมวน้ำกูดูดิดดิ้นมากอ่ะแมวน้ำ
กูยังเล่าไม่จบเลย
แมวน้ำแรด
แมวน้ำกูดูดิดดิ้น
พี่ดูมันมีดิ
กูฟินกว่าเดิม
นี่ตัวแทนหมู่บ้านจริง
เออตัวแทนหมู่บ้าน
งั้นกลับมาเรื่อง soft ๆลงกันนะตำนานสัตว์โลกเรื่องที่สาม
เอา
ตำนาน
เรื่องนี้ soft
เอาเหรอ
อยากเอาเสือมาขย้ำ
นึกว่าพี่เสือไม่ได้ค่ะน้องขนลุก
ฮัลโหลพี่คิงครับตอนนี้คิดคัทกำลังจะถึงห้องเพื่อนพี่คิงที่ให้คิดไปอยู่ด้วยแล้วนะคะ
คิดแค่เสียงมันอ่อนขนาดนี้เลยเหรอ
สวัสดีครับ
ใช่เหรอ
สวัสดีครับ
แต่น่ารักอยู่นะ
มึงมาแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเกลียดอ่ะ
ห่างจากคนเก่า
มึงร้องไห้แค่อะไรวะ
ใส่โหดจังวะ
เป็นอะไรวะ
แต่แต่หน้ามันคุ้นอยู่นะ
หน้าคุ้นใช่
มึงเป็นใบ้เหรอ
คือ
โหเฮีย
เออ
มึงไอสัตว์ปากอมส้นตีนหรือไงวะมัวแต่นั่งนิ่งแล้วหนาไว้
แต่เรื่องนี้ดีแต่ว่ามันอาจจะพระเอก
ใส่มาไม่ยั้งเลย
เดี๋ยวนะพี่ ซอฟอะไรของพี่เนี่ย ไอ้คำว่าสุภาพมันอยู่ตรงไหน
มึงไม่รู้อะไรสละ
ชอบไหมของมาซู
เพราะเสือในบางเวลา
พี่เสือ
ก็กลายเป็นแมวทันที
เนี่ย
เด็กดีของพี่ต้องโดนทำโทษ
ทำโทษอะไร
แต่เด็กดีต้องได้รางวัลด้วย
แล้ว
เฮียกดตี
กุญแจห้องพี่มันอยู่ตรงไหนอะ
กุญแจพี่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
อืม หยิบเองได้ไหมอะ
เออเออก็ได้งั้นเดี๋ยวคิดช่วยหยิบละกัน แล้ว
เครียดอะ
มันมันอยู่ตรงไหนอะ ไหนอะ
เออ
ไม่เห็นมีเลยอะ
ลึก
อยู่ไหนอะพี่เสือ
นั่นมันกุญแจ พี่ ไม่ใช่กุญแจห้อง
กดตีนมันได้นิด
เป็นปากหมาที่น่าเอ็นดู แต่กับกู ปากหมาหล่อเลย
มันพอจะมีแนวอบอุ่นอบอุ่นบ้างไหมพี่
มีสิ ตำนานสัตว์โลกเรื่องสุดท้าย พี่หมี
เหมือนจับเลยอะ
น้องๆเอ็นดูทุกคนโดยเฉพาะเด็กหน้าโรงเรียน
เฮ้ยเฮ้ยเธอ ชื่อนิ้งอ่ะ
ออกไปเลยดิ
เอา
ทำใจเพื่อนนะหล่อกันเหนื่อยหน่อยเว้ย
เออไม่ไหวเลยว่ะ
ไปไปไปปล่อยปล่อยแม่งอยู่คนเดียวเลยไป
แน่มันซึ้งจัด
น้องครับ พี่ขอเบอร์น้องได้ไหมครับ
ฮะ ฮะ เฮ้ยมันใครวะเนี่ยตอนนี้มันไปไหนวะ
ไม่รู้ว่าน่าจะไปหาอะไรกินก่อน
นีโม่ครับ
เออชื่อนิโม
ไปก่อนนะเว้ย
ไปกัน
ฮะ
นีโม่ครับ
ก็อบอุ่นดีนะมึง
แต่ผมว่ามีหักมุม
ใช่
บางเวลาก็ซาดิสทะเลาะกับเพื่อนเรื่องผู้หญิงคิดว่าสมควรแล้วเหรอครับ
ก็มันเริ่มก่อนนะพี่
มานี่ครับ หันหลัง
แต่เรื่องนี้ว่าอุ่นจริงนะมึงมันแบบ
กอดอก
โอ้ยอะไรเนี่ย ไอ้สายรหัสนี่มันคืออะไรกันแน่
นั่นไง ต้นตระกูลสายรหัสมันมาแล้ว
ใครวะ บุญเนาะ
ไม่ใช่
พี่นิว
สายรหัสสัตว์โลก
ฮะ
ก็แปลว่ามึงชอบกูแล้วสินะ
เอ้า โอ้ย โอ้ my god
ฉลาม
ทำไข่เจียวให้กินหน่อย
ใช
เอาดิ่กูไม่กลัวหรอก
โอ้แบบผีต้องออกมาแน่
เสือกลัวผี
ใช่เสือกลัวผี
เฮ้ยน่ารัก
โอ้ยเขินอะ
หนังสือรุ่นเนาะ
ผมก็มีตำนานนะครับ
หุ้ย
เอาละค่ะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดู teaser เรื่องสายรหัสสัตว์โลกนะคะจบไปแล้วใช่เดี๋ยวเราจะมาพูด
ใช่ สัตว์โลกน่ากลัวโอเค
concept ละกันเนาะง่ายๆใช่ใต้คลิปของเขานะคะทั้งสี่เรื่องเริ่มที่เรื่องแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของน้องเสือนะคะก็คือเสือปากหมา
อ่ะ ทั้งสี่เรื่อง อ่า อ่าค่ะ อ่า
แต่แอบชอบเขามาแต่เด็กเออก็ต้องไปดูนะคะว่าเรื่องนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงจาก teaser ที่เขาให้เราได้รับรู้มา
โห เด็กอ่ากับเรื่อง เป็นยังไง ใช่อ่าแล้วเรื่องที่สอง
กับเรื่องที่สองเรื่องไดโนซึ่งเป็นเรื่องที่ฉันชอบมาก
เออ
ซึ่งคำ keyword ของเขาสั้นๆนะคะก็คือว่าไดโนกับอุบัติเหตุรักครั้งแรกของเขาที่เขาอยากดูแล
โอเค
อ่าเราก็ต้องไปติดตามกันว่าเขาจะอยากดูแลถึงไหนนะคะทุกคนอ่าต่อเลยค่ะ
อ่า โอเค ส่วนเรื่องที่สามก็คือฉลามหน้ามึนกับความอ่อยของแมวน้ำที่อยากจะกินไข่เจียวจนต้องให้เขาเจียวเสียวถึงหอนะคะแค่นี้ก็สยิวกิ้วแล้วนะคะโอเคส่วนเรื่องที่สี่ก็คือหมีอบอุ่นอยากดูแล
อืม
take care โดยเฉพาะเด็กหน้าโรงเรียนนะคะเรื่องนี้ก็ดีคือหมีอะก็จะเออแต่ก็ไม่อยาก spoil มากแต่ว่าก็ดีดีเลยหลายๆเรื่องอ่ะเดี๋ยวถามคุณเจนก่อนว่าคุณเจนชอบอะไรสองเรื่องและดิฉันก็จะเอาเรื่องที่เหลือมามามาเล่ามาแบบความฟินละกันที่ฉันรู้สึกว่ามันแตกต่างจากทุกเรื่องเพราะในแต่ละเรื่องก็มีรสชาติที่แตกต่างกันให้เจนสองเรื่องที่ชอบค่ะ
อ่า อ่า ได้ถ้าในสี่เรื่องนี้ที่ดูอะค่ะจะชอบที่สุดนะใช้คำว่าชอบโครงเรื่องที่สุดนะคือเรื่องไดโนเสาร์เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนแบบว่ามันก็มีความอบอุ่นเล็กๆไม่มากไปไม่น้อยไปคือมีความกลางๆอ่ะเข้าใจใช่ปะแต่ฉันนะชอบที่สุดคือฉากที่กินขนมปังปาท่องโก๋
เออ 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 อ่าแล้ว อ่าแล้วกำลัง
คือฉันรู้สึกว่าเหมือนแบบเออมึงเดี๋ยวกูไปเจอมึงหน้าผับเลยตอนนี้กี่โมงว่ามาเฮ้ยเดี๋ยวกูไปอะไรอย่างเงี้ยไดโนบอกสักพักหนึ่งบอกพี่นมมันหกกูคิดในใจมึงก็หาผ้าเช็ดสิ
แล้วถ้าเราเออ ใช่
มึงจะบอกเขาทำไม
ใช่แต่ว่ามัน
มึงจะบอกเขาทำไม
อ่อยเก่งว่ะ
แล้วสักพักพี่ไดโนก็แบบว่ามึงกูไม่ไปแล้วนะ
กู
ชอบฉากนั้นที่สุดแล้วเราก็เลยอยากรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมันจะไปถึงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันมันไม่ได้แรงไปแล้วมันก็อบอุ่นอบอุ่นอยู่พอสมควรอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออชอบในเรื่องของไดโนที่สุดแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีนึงว่าในเรื่องเนี้ยเขาจะทำออกมาได้น่ารักกุ๊กกิ๊กกรุบกริบเหมือนใน
เออ อ่าใช่ ใช่ อ่า อ่า
teaser ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
พอเรื่องที่สองฉันรู้สึกว่าชอบตรงข้ามไปเลยคือคู่เนี้ยคือมันแบบเบาๆหน่อยๆจะไม่ได้แรงมากแต่ฉันชอบเรื่องที่สองคือแรงจัดเลยคือเรื่องเสืออ่า
เออ เออเสือ
ซึ่งเรื่องเสือเนี่ยเขาชื่อว่าเสือจะกินคิทแคทอ่าฉันก็เลยรู้สึกแบบเขาชื่อเขาชื่อคิทแคทป่ะ
อ่า ใช่ใช่เลย
ใช่ป่ะเขาเลยใช้ชื่อนี้
คิดน้องคิดอะไรอย่างงี้
แต่ฉันน่ะดูใน teaser ฉันรู้สึกชอบตรงไหนรู้ปะคือฉันชอบในความที่เหมือนแบบว่าเขามีสองขั้วในคนเดียว
อ่า
เอออย่างที่พี่สุดยอดได้เล่าให้ฟัง
เออ
ว่าเสือเนี่ยในบางเวลามันก็แข็งแกร่งแฮ่ในบางเวลามันก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วฉันสื่อเสือไงฉันก็ต้องแบบน้องขนลุกของฉันก็ต้องมีแบบว่านิดนึงปะแล้วฉันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมตอนเมามันแบบเฮ้ยมันน่ารักได้นะแต่ฉันรู้สึกว่ามันน่ารักได้มากกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมันยังดูแบบว่าน้อยๆไปนิดนึงน้อยแต่มากเรียบแต่โก้
เออ เออ
high fashion นะคะทุกคนแต่ตอนด่ากูก็รู้สึกแบบว่ามึงปากตลาดมากเลยอะคือจริงๆในคลิปเนี้ยแข่งกับเลยาได้เลยนะ
ก็ เอาความจริงที่ที่มึงได้อ่านอ่านอ่าน
แข่งกับเลยาได้เลยนะ
spoil ที่อยู่ข้างข้างล่างอ่ะข้างล่างของคลิปมึงจะเห็นว่าเขาแบบตั้งตั้งแต่เด็กตาปากหมาแล้วก็รักตั้ง่แต่เด็กมันเลยเป็นสิ่งที่ตรงข้ามเวลาแบบมึงเข้าใจปะเห็นคนที่แบบมึงรักใครมากๆแล้วมึงก็จะแบบเออแต่นั่นก็คือการแสดงของพี่เสือไปอะไรอย่างงี้เออ
อ่ะฮะ เสือปากหมา อ๋อใช เออ อ๋อ อื ม อืม แต่พี่เสือกูคิดถึงอีกคนนึงอะ
ใช่
รักนะเป็ดโง่อะคือกูคิดถึงแบบว่าต้องแบดปะต้องแบบต้องด่าจัดเลยแต่อันเนี้ยพอกูเห็น
<laughs> ใช่ ใช่ ตอน
teaser ปุ๊บ เลยาเลย คือแข่งกับเลยาได้เลยจริงๆแต่ว่าพอเมาเท่านั้นแหละคือแบบมึ
คือ
งคือมันน่ารักเออนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาถามพี่จีดีกว่าในเรื่องอีกสองเรื่องที่เหลือว่าเป็นยังไงอ่ะ
น่ารัก ก็อีกสองเรื่องที่เหลือนะแต่แต่ถ้าถามว่าฉันชอบอะชอบเรื่องที่หนึ่งอะเป็นของเจนก็คือไดโนซอรัสแล้วก็เรื่องที่สองอะตรงข้ามกับเจนนิดนึงก็คือฉลามไม่กินเนื้อเรื่องที่สองเพราะว่ามันเป็นตรงข้ามของความแบบฉฉลามอะ
อ่า
เอ็น ซี เยอะ
เออเออเออ
คือเขาคือเขาอ่อนต่อโลกนะแต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่รู้อะไรเลยอ่ามันจะมีคำว่าเขาอ่อนต่อโลกนะแต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่รู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความหึงหวงเล็กๆน้อยๆนี่คือ เราอ่านมาในนิยายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
เออเออ
เรื่องเนี้ยถึงใน teaser จะเห็นว่ามันจะหนัก เอ็น ซี แต่ก็ให้ความละมุนเหมือนที่ทุกคู่เขามีความรักต่อกันอะเออก็เหมือนกันในทุกคู่ในพื้นฐานที่มีหึงหวงมีอะไรอย่างเงี้ยก็ในฉลามไม่กินเนื้อมีแน่นอนค่ะแล้วก็พี่ฉลามจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังแน่นอนค่ะ
เออ เออ
เออแล้วก็สีผมก็จะเป็นเอกลักษณ์ก็คือสีผมควันบุหรี่นี่คือแบบเอกลักษณ์ของฉลามเลยอะไรอย่างงี้แต่ก็เน้นย้ำกันอีกทีในแฮชแท็กถึงเขาจะ innocent หรือเขาจะอะไรแต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่รู้เรื่องไปซะทุกเรื่องเลยอะไรอย่างงี้เออเขาก็เจ้าแผนการอยู่ส่วนเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องหมียามาดุเออถึงดูในเรื่องก็จะดูแบบอบอุ่นอบอุ่นหรือว่าแบบ
เกลียดมาก
ดูแบบเขาจะเป็นผู้ปกครองเนาะเพราะว่าถ้าในเนื้อเรื่องก็คือ
อ่า
spoil อีกนิดนึงก็คือพ่อแม่ของทั้งสองคนอ่ะก็คือทั้งหมีและปานิโมเขารู้จักกันก็เลยแบบอาจจะอาจจะต้องย้ายไปดูแลกันแล้วก็เกิดเรื่องพวกนี้แหละที่เขาต้องกลายเป็นผู้ปกครองและก็กำเนิดเป็นความรักแต่ว่าความรักนี้ก็เกิดเกิดตั้งแต่แรกที่เขาเจอเด็กคนนี้หน้าโรงเรียนแล้วอะเออมันก็
อืม อ๋อ
แล้วมันก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพรหมลิขิตอะมาเรื่อยๆเออแล้วก็เลยแบบนิดนึงก็ตามนี้ในในหมียามาดุว่าจะมีทั้งความอบอุ่นความเหี้ยมโหดของหมีความเหี้ยมโหดของเขาก็คือเขาอยากสั่งสอนเด็กแหละแล้วก็ความแบบ
อืม
ขี้หึงแน่นอนต้องมีแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วคำพูดคำจาที่บางทีอะปานิโมก็ทำร้ายจิตใจหมีไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็สุดท้ายเขาก็จะแบบ
อืม อื ม
คือมันจะมีปานิโมกับลักอะที่บางทีอะคำพูดบางทีก็แบบเหมือนเหมือนอยากให้อยากให้ฝั่งพระเอกถอยอะเอออะไรเงี้ยแต่พระเอกก็แบบกูไม่ถอยกูจะรออยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความเขินๆอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวรอดูหมีอย่ามาดุนะคะจะมีทั้งอบอุ่นแล้วก็
อ่า อ่าอ่า
เอ็ม ซี ก็มีแน่นอนค่ะว่าเพราะว่าปานิโมอะไม่ได้แบลอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ
เออแล้วก็ขอถามพี่จีนิดนึงละกันว่าในฐานะที่อ่านนิยายมาคือฉันอยากรู้ว่าสายรหัสสัตว์โลกเนี่ยอันเนี้ยคือหมายถึงว่าเขาอยู่ในคณะเดียวกันแบบเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เลยใช่ไหม
ใช่แต่สายรหัสก็ต้องใช่มันเป็นเอ่อในคณะเดียวกันอยู่แล้วเจนสายรหัสในคณะเดียวกันแล้วก็
อ่าอ่า อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าให้เรียงตามแบบว่า จบตั้งแต่แบบรุ่นหนึ่งอ่ะศูนย์ศูนย์หนึ่งมาศูนย์ศูนย์สี่อะไรเงี้ยเนาะเรียงจากใหญ่ไปหาเล็กนะเพราะว่าฉันอ่านมานานแล้วอ่ะก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะมีคนคนหนึ่งจบไปแล้วหรืออยู่ปีสี่สักอย่างอะแต่ถ้าเรียงจากใหญ่ไปหาเล็กอะพี่หมีอะใหญ่สุดแล้วก็รองลงมาก็คือพี่ไดโน
อ่าอ่า อ่าฮะ อืมอืม อือหือ
รองลงมาก็คือพี่เสือแล้วก็รองลงไปก็คือฉลาม
อื
อืมใช่
มอ่าแล้วทีนี้ในมุมมองของคนที่อ่านนิยายมาแล้วพี่จีคาดหวังอะไรกับตัว teaser หรือว่าตัวซีรีส์เรื่องเต็มบ้างอือหือ
ในเต็มๆเนาะ ก็คาดว่าฉันอยากเห็นอ่าที่ฉากที่เขาลงอ่ะเขาก็คัดมาแล้วล่ะว่ามันเป็นแบบเหมือนที่อยู่ในนิยายที่ต้องเจอในนิยายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าเรามันก็ยังมีอีกหลายๆฉากที่มันแบบ
อ่าอ่าอ่า
กูจะต้องได้ดูฉากพวกนั้นมากกว่าอะไรอะไรอย่างงี้อะไรเงี้ยแล้วคาดหวังว่านักแสดงจะเต็มที่กับมันมากๆอะไรอย่างงี้ก็อันนี้ก็จบไปเนาะสำหรับการคุยเมาท์มอยเกี่ยวกับสายรหัสสัตว์โลกนะคะก็ใครถ้าใครชอบ
อือหือ อืม
reaction ของพวกเรานะคะ The Moment Chill ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นเป็นกำลังใจให้กับ The Moment Chill ได้แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะว่าชอบคู่ไหนนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นพี่เสือพี่ไดโนพี่ฉลามแล้วก็พี่หมีนะคะทุกคน
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์นะคะของสายรหัสสัตว์โลกนะคะที่เป็น teaser ตัวนี้นะคะไว้ที่ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย